แฟ้มอะไรอ่ะพี่อ้น
ไปเสียตังค์ จ้างบริษัทให้เขามาตรวจรถตัวเองครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ เอาให้สบายใจนะครับ อย่างคันนี้ที่เรากำลังจะไปถ่ายรีวิวเนี่ย ก็คือ Revo PRE RUNNER นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัว E plus คะแนนรวม ห้า ดาว แล้วก็จะบอกว่าเวลาเขาตรวจพวกเนี้ยอ่ะ อันนี้ผมพูดเลยนะ อันนี้พูดไม่ได้ว่าพูดแล้วได้ตังค์นะ อันนี้คือพูดแล้วผมเสียตังค์นะครับ คือเขาตรวจนี่โคตรจริงจัง ตรวจแม่งโคตรละเอียดเลยครับ จนออกมาเป็นแฟ้มเนี่ยครับ อ่ะ และอันนี้เล่มทะเบียนนะ รุ่นปี สองพันสิบเก้า ออกรถ สองพันยี่สิบ เวลาเขาตรวจเนี่ยครับ เอาว่าตรวจทุกอย่างละเอียดมากๆ ทั้งก้มทั้งเงยทั้งมุด ตรวจเลขเครื่องเลขตัวถังโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับ คือใจเราอะเราอยากให้ ลูกค้าสบายใจที่สุดที่เวลามาซื้อรถอะนะนะครับ <laughs> สวยๆเลยครับ ตัว E plus ได้ไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี จากโรงงาน อ่านี่อาจิ้วอาจิ้วอาจิ้ว มา ซัดกันเลยต่อ ออยรู้ป่ะเวลาเขาตรวจอะ
ครับ
เออเขาเช็คหมดเลยนะ เลขมงเลขไมล์อะไรต่างๆนะครับ คือเสียตังค์มาให้เขาตรวจของตัวเองอะโอเคป่ะเออชอบเว้ยอ่ะมา มา แล้วก็ เข้าเลยน้อง
ครับ
เขาก็ตรวจอะไรวะ รถน้ำท่งน้ำท่วมหรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะครับ มีแฟ้มให้ดูได้ ส่งไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรก็ได้ แต่พี่อ้นขอเป็นแฟ้มมาเลย นะอ่ะออยเอ้ย
ครับ
เข้าไปสิงเลยน้องน็อตไม่ขยับ เกรดตอง A ห้าดาว ออยรู้จักคำว่าตองไหมครับ
โอ้ใบตองไงพี่
อ๋อครับ
<laughs> โคตรเออ่ะ
<laughs> นะครับ อ่า เพลท สองพันสิบเก้า เนาะ นะครับ กลางปี จุลายนะครับ คงคาอะไรต่างๆเดิมๆ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล สอง จี ดี ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ รู้กันทั้งโลกครับ ประหยัดอึดถึกทนนะ และอย่างคันนี้ไมล์เพิ่งแสนกับ เก้าพัน กิโล เอาว่าเลขไมล์ยังไม่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลซะด้วยซ้ำออยเอ้ยยาวไปยาวไป
ครับ
อ่ะ รีวิวทุกอย่างอย่าง ชัดเจนแล้วก็โคตรตรงไปตรงมาครับ เล่มทะเบียนอะไรแล้วก็แล้วแต่เอาไปให้เอาให้ดูตั้งแต่อยู่ที่ออฟฟิศแล้วเนาะ มา ออยพี่อยากแจ้งราคามากเลยอะ
จัดไฟพี่
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่สามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรณีซื้อเงินสดไม่มีการเรียกเก็บแวตเก็บใดๆเพิ่มเติมแม้แต่สลึงเดียว อ่ะแกะให้ดูยันตะเข็บนี่ดูเลยปืด <laughs> ปรืดนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายจมน้ำป๋อมแปมทำไมต้องป๋อมแปมด้วยวะ
<laughs>
เกียร์ธรรมดาหกเกียร์ นะครับเอาว่า มันจะมีคำถามยอดฮิตว่ากินน้ำมันประมาณไหนใช่ไหม
ครับ
นะครับเอางี้ครับถ้าเป็นความเร็วที่ ใช้คำว่าถูกกฎหมายแล้วกันเนาะอ่ะพูดอย่างนี้แล้วจะคงจะเห็นภาพเนาะความเร็วถูกกฎหมายขับเดินทางเนี่ยสิบสี่ สิบห้าโลลิตรไอเนี่ยนะครับเรื่องธรรมชาติเรื่องแบบ basic basic เลยนี่เข้าไปดูสิ่งดูอะไรครับ
น็อตไม่มีขยับครับ
ดูอะไรครับ ถูกต้อง นะจ๊ะ เอาว่าขับความเร็วอย่างที่บอกนะครับขับเดินทางโน่นนี่นั่นต่างๆด้วยความเร็วที่ เอ่อ ตามกฎหมายกำหนดก็แล้วกัน สิบสี่ สิบห้า โลลิตรอันนี้ชีวิตจริงๆเลยนะเปิดแอร์เปิดเพลงโน่นนี่นั่นต่างๆตัวเลขนี้ได้สบายๆ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับทำงานปกติกล้องถอยโน่นนี่นั่นต่างๆทำงานปกติแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> อ่ะ ยางอะไหล่อะไรต่างๆอยู่ครบนะออยพี่ว่านะออย
ครับ
ให้ก้มไปเลยปะได้ไม่ต้องเสียเวลานะออยนะ
ครับ
ครบปะ
ครบครับ
ถ้าไม่ครบพี่จะโทษแล้วนะ โอเคป่ะ <laughs> อ่ะดูเลย มาสภาพ liner liner อะไรต่างๆรีวิวชัดเจนโคตรๆไม่มีหมกไม่มีอะไรครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกรณีซื้อผ่อนส่งหกปีเบาๆแค่เดือนละ แปดพันหกร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่ประวัติปกติคำว่าประวัติปกติคงไม่ต้องมานั่งขยายความภาษาไทยเป็นไทยเนาะนะครับ อ่า ยังอะไรอยู่นะ
ครับ
โอเคกล้องถอยอ่า โครเมียมสวยๆเลย ไม่มีแทบไม่มีใดด่างๆเลยไม่มีเลยมาว่ากันต่อยาวไปยาวไป book service ครบกุญแจสำรองนะครับก็อยู่ครบครบ นะจ๊ะในรีวิวเดี๋ยวเห็นเองไม่ต้องห่วงนะครับ มา เชิญจ้า พวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงโน่นนี่นั่นแต่ไม่ได้ควบคุมอะไรครับ
ผ่อนครับ
ผ่อนต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> <laughs> ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ถ่ายอะไรครับ
ถ่ายไมค์ครับ
โอเค ถ่ายไมค์ทำไมครับ
ถ่ายไมค์ก็เช็คครับ
อ่าแล้วก็
รถวิ่งน้อย
ตรวจสอบได้นะครับระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนต่อมาครับ
ตรวจสอบได้
กุญแจสำรองได้มาครบเลยครับใหญ่กว่านี้ก็พวงลิ้นจี่แล้วครับ
ครับ <laughs>
โอเคป่ะ <laughs> อ้อยเอ้ย
ครับ
น็อตไม่ขยับอ่ะอ่ะอ่ะเข้าไปเลยน้อง บงบานเลยต่างๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ต้องแกะอะไรให้ดู แกะอะไรครับ
แก่ตะตะเข็บครับ
ถูกต้องครับเพราะถ้าเป็นตะขาบมันจะไม่ได้นะครับ
<laughs> ตะขาวก็โดนกัดเลยพี่
<laughs> นะครับ ส่งหกปีกรณีทำฟรีดาวเดือนละ แปดพันหกร้อย บาทส่งเจ็ดปีนะครับเดือนหนึ่งก็ถูกลงครับคิดไม่ยากหรือเงินสด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกรณีถ้าลูกค้ามีงบในการดาวค่างวดมันก็จะถูกลงนั่นเองนะครับเบอร์โทรพี่อ้นครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เลขศูนย์ สี่ตัวมาเต็นท์ยังไงกดแมปมาได้เลยครับแล้วก็เรามีพร้อมส่งรถถึงบ้านนะจ๊ะ
อยากได้ต้องทำยังไงพี่อ้น
เอาตอบแบบจริงใจ หรือว่าตอบเอาฮาครับ
เอาจริงใจดิพี่
อยากได้ต้องซื้อครับนั่งเฉยๆมันก็คงจะไม่น่าได้ครับ <laughs> พร้อมส่งถึงบ้านอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ตาม จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านครับ เออลืมบอกไปอีกอย่างนะครับจริงๆทำให้ทุกคันแหละก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายอันนี้เฟืองท้ายด้วยนะครับ นะครับแล้วก็เออน้ำมันเกียร์นะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนถ่ายรีวิวนี้ละ เอาเป็นว่าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรละครับนอกจากเติมน้ำมันกับผ่อนให้ตรงเวลาครับ <laughs>